สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ธนาธรรับทราบข้อหาที่กกต.ดำเนินคดี วอนทุกคนอย่าหมดไฟ กลุ่มคนเสื้อเหลืองเปิดเพลงหนักแผ่นดินไล่ สุดท้ายเงิบ ธนาธรย้ำ ประเทศไทยมีสสจากอนาคตใหม่ ต้องพ้นสถานะเหตุถือหุ้นสื่อ เดินหน้ารับทราบข้อหาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ดำเนินคดีในข้อหา รู้ว่าไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง แต่ให้พรรคยินยอมส่งลงเลือกตั้ง เผยไม่ว่าตัวเองจะมีชะตากรรมอย่างไร ขออย่าหมดไฟ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าหากยังจำกันได้ ช่วงสัปดาห์นี้เป็นเวลาครบหนึ่งปีพอดี ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคดีหุ้นวีลัค สั่งให้ผมหลุดออกจากการเป็นสส จนถึงตอนนี้ดูท่ากกต.จะเดินหน้าเอาผิดทางอาญากับผมต่อไปอย่างเต็มสูบ ในข้อหาว่ารู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากมีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้สมัครรับเลือกตั้ง หรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ หรือถ้าพูดสรุปง่ายๆก็คือกกต.แจ้งตำรวจให้ดำเนินคดีอาญาต่อผม ในประเด็นที่ว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองขาดคุณสมบัติแต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้งอีกซึ่งดูท่าแล้วในประเทศไทยตอนนี้ก็คงจะมีแค่สองคน คือผมและคุณกอล์ฟ ธัญวาริน ที่เพิ่งโดนศาลรัฐธรรมนูญปลดออกจากการเป็นสสที่โดนดำเนินคดีในลักษณะนี้ เพราะเป็นเพียงสองคนของอนาคตใหม่ทั้งสองคน ที่โดนข้อหานี้ฟาดฟัน ท่ามกลางข้อครหาของสังคมว่ากระบวนการยุติธรรมและองค์กรอิสระมีมาตรฐานในการดำเนินการด้วยความเป็นธรรมมากน้อยเพียงใด แต่ในเมื่อตัดสินใจมาทำงานการเมืองแล้ว เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าหนทางจะต้องลำบากลำบนมากแค่ไหน จึงไม่มีทางถอย ไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ อังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ผมจะเดินทางไปสน.ทุ่งสองห้อง เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาดังกล่าว ตามที่ตำรวจได้ส่งหมายเรียกมา จึงขอมาแจ้งข่าวให้สื่อมวลชนและประชาชนผู้รักความเป็นธรรมได้รับทราบและขออภัยพี่น้องประชาชนและคณะก้าวหน้าเป็นอย่างสูงที่ผมจะต้องขอหยุดช่วยคณะก้าวหน้าหาเสียงชั่วคราวในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามจะเร่งกลับมาช่วยหาเสียงโดยเร็วที่สุดไม่ว่าชะตากรรมพวกผมจะเป็นอย่างไรก็ตามขอทุกคนอย่าเปลี่ยนใจอย่าหมดไฟอย่าหยุดฝัน ขอขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ ล่าสุดกลุ่มคนเสื้อเหลืองชูป้ายพร้อมเปิดเพลงหนักแผ่นดินรอรับธนาธรคณะก้าวหน้าเข้ารายงานตัวสุดท้ายเงิบ ที่สน.ทุ่งสองห้องผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีกลุ่มคนเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งมายืนถือป้ายข้อความวิพากษ์วิจารณ์นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าพร้อมเปิดเพลงหนักแผ่นดินอยู่หน้าทางเข้าโรงพักโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทุ่งสองห้องคอยดูแลความสงบเรียบร้อยและป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวายต่อมามีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานย้ายนายธนาธรมารายงานตัวตามหมายเรียกที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง บกนสอง ดอนเมืองแทนการไปสน.ทุ่งสองห้องเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มคนเสื้อเหลืองและผู้เห็นต่างทางการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี และข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ